ฝันอยู่ว่าฝันอยู่ฝัน
เออ
ที่แม่นฝันคิ้วคือเก่าก็บ่จัก
โอ้ โอ้ ฝันเมื่อคืนนี่บ่ลูก
ไม่ใช่แกล้งนี่แม่พ่อว่ามัน
โอ้ โอ
ตีกว่า
้ โอ้ ตอนตีสี่ตีห้าเนี่ย
จ้ะ
อันตอนที่ไปนอนอยู่อัน อันบ้าน
ฝันว่า นั่น ฝันว่าสมว่าสมมาหาสั่น
โอ้
ว่าหรอว่าอั่นไปยังเข้า เราเงินเลขให้แม่ฮะ
อ้อ
ก็บ่บอกแม่แน่ซื้อตัวไหนซั่นหรอว่า
เออ
ต้อง เอาเงินให้แม่ เงินที่แม่เงินเมื่อวันศุกร์นี่แม่ว่าซั่น
โอ้
เงินเลขก็อย่างเท่าซั่นหรอว่าเลขวันศุกร์ว่าซั่น
โอ
ตัว้ไหนจะเอาให้แม่งตัวไหนเท่าซั่นหรอว่าสองหกว่าซั่น
อือ
สองหกว่าซั่นบ่
เออ อืม
มึงก็บ่บอกแม่แล้วซั่นน่ะก็บอกอยู่นี่เด้เอาละแม่ว่าซั่น
โอ้ อัน อันมื้อแรกที่ไปนอนอยู่บ้านหั่นฝันว่าจั่งใดก็ลูก
มื้อนั่นนั่น ฝันนั่นแต่ก็หนูก็ลืมไปแล้ว
เออ คือว่าเขามาให้เลขออกตัวใดก็ว่าจั่งใดก็ อืม
โอ้มันให้สองห้า
โอ้ มื้อ มื้อแรกให้สองห้า
จ้า
เออ เขาว่าจั่งใดก็เลขมันออกแล้วว่าติเลข
เลขมีสองว่าซั่นเลขมีสองว่าซั่นมื้อนั้น
โอ้ ครับ
เลขมีสองเด้อว่าซั่นล่ะสองหยังสองห้าว่าซั่น
เออ เออ
เอา ฝันว่าสมน้อยฝันนั่นไปลูกอี หลาว่าว่า ไปยังเท่าซั่น
อืม
แล้วมันบ่ไกลนี่แหล้วว่าซั่นบ่
เออ
เอาเงินค่าเลขให้อีแม่ว่าซั่นมันค่าเลขอิหยังเท่าคือบ่บอกแม่แน่ บอกอยู่นี่เด้ซั่นน่ะ
เออ
เลขวันศุกร์ว่าซั่น
เลขมื้อวันศุกร์
เอ้าเลขวันศุกร์ตัวใดเท่า สองหกว่าซั่น
โอ้ เอาวันศุกร์กับมื้อนี้บ่แม่นบ่ลูก
เพราะว่ามื้อนี้ล่ะพ่อ
อ๋อ
อืมจะบ่แม่นอีหลีบ่ก็ยังว่าว่ามันคือลำแต่สองหกสองห้าอยู่นี่แท้จ้ะ
เออ โอ
จ้ะ
้ เห็นว่ามื้อนี้เลยสองหกก็ได้
จ้ะก็ว่าสิซื้อมื้อนี้ล่ะพ่อคันบอกนี่ก็สิซื้อเลขใหญ่นำ ยันคืนเป็นงวดศูนย์ห้าไงพ่อ
โอ้ เออย่านเป็นตัวใดก็ลูก
งวดศูนย์ห้าลำอยู่จังซี่ล่ะ
ย่านเป็นตัวใดก็
ยันเป็นถึงงวดศูนย์ห้านะพ่อมันฝันเกี่ยวสองแจงซี่น่ะ
เออ อืม โอ้งวดงวดศูนย์หารติ
งวดศูนย์ห้าก็มาฝันลำอยู่หั่นน่ะ
เออ
ลำความเก่าอันนี้ก็คือมาฝันจังซี่ซั่นดอกค่ะซื้อเบิ่งนะไอ้
อืม
ซื้อไว้อยู่ว่า
เออ เพราะว่างวดที่ อั่น ศูนย์ห้าก็ฝันแบบเดียวกันแม่นบ่ลูก
ฝันคล้ายๆกันนี่เด้พ่อแต่ว่ามันฝันลำสองสองเที่ยวหั่นเด้
เออฝันครั้งครั้งที่สองนี่ อั่น ฝันว่ามาเอาเงินค่ารถนำพ่อนั่นบ่
ฝันว่าเอาเงินที่พ่อ ที่พ่อมาเอาเงินให้ บ่มีเงินพากันมีเงินค่ารถกันอีพ่อเลยเอาให้อันหกร้อยห้าสิบ
เออ
ละ
เออ เพราะว่าเพราะว่างวดที่แล้วนี่ก็
เพราะว่าเขาแล้วซื้อกันหกห้าห้าหกพัน
เอออัน
หกห้าหลอกแล้วเราเบาเราหาหก
โอ้ก็เลยได้ห้าหกเต็มๆเลยงวดที่ผ่านมา
จ้ะ
อืม
ละงวดนี้มันก็มาฝันลำขึ้นคือเก่าแล้วนะ
โอ้โอ้อัน บักคำน้อยบักที่มันนั่นตายน้ำมันบ่ลูก
สมขนาดสมน้อยลูกอีหล่ะ
โอ้ เออ
ฝันอันเมื่อนั้นนั่น แต่อยู่บ้านพุ่นฝันว่ายามมื้อเว้น แล้วก็นี่มีสองเด้อว่าซั่นสองหยังตลกซั่นว่าสองห้าว่าซั่น
เออ โอ้
บ่แม่นผู้ใดมาฮ้องเอิ้นเดียวหาไผก็บ่มีเหมือนยามมื้อเว้น
เออ
ค่ะ
อืม บัดนี้
มันก็นี่แจ้งว่าฝันว่าแนวนี้
โอ้พอแล้วงานมันแล้วบัดนี้มันเลยมานำมาบอกบ่ลูก
จ้า มันก็บอกนี่พ่อเมื่อคืนเขาแกล้ง
อืม เออ เออเฮ็ดเฮ็ดงานมันอั่นฝังมันเรียบร้อยแล้วเนาะ
จ้าฝังเรียบร้อยแล้ว
เออมันเลยนำมาบอกฮอดพี่เลย
แกก็ฝันได้เพิ่นไปอย่างงูใส่เสื้อสีเขียวของเพิ่นคอเชิ้ตตัวนั้นล่ะมา
โอ้ ตัวตัวตัวมันใส่ตายหั่นบ่
จ้า มันนี่
อืม
เสื้อกีฬาบักหำก็จะหำไปยังเท้าว่าซั่นเอิ้นใจเพิ่น
เออ
เพิ่นมางวกมาเด้
อืม
แต่เงินเขาเรียกให้อีแม่เอาซั่นว่า
เออ
ค่าเลขตัวไหนแม่คือบ่รู้จักคือบ่บอกแม่แน่ซั่นหรอว่าบอกอยู่นี่เด้ว่าซั่น
เออ
อัน เอาเงินค่าเลขให้อีแม่ซื่อๆดอก แม่หนูว่าซั่นว่า
เออ เออ
คือบ่บอกอีแม่แน่เท่าซั่นหรอกบอกอยู่นี่เด้ซั่น
อืม
ตัวใดสองหกว่าซั่น
เออ อืม เห็นว่ามันเป็นเลขของวันศุกร์บ่ติ
จ้า
อ๋อ
เอาบอกมื้อนี้สินำมาเลขไงเพิ่นบอก
ก็พูดแล้วลูกสองห้าสองหกเนาะ เพราะว่ามันมันตรงกันกับมื้อนั้นที่ว่าอั่นแม่ว่าอั่น
จ้า บ่แม่น
เออ
ว่าอย่างนี้แม่ว่าเหมือน
เออ
จ้ะจะมาเข้าหลับสองเที่ยนี่ล่ะ
ครับ เออเอ้ามันมันมันบอกสองเที่ยเลยมันบ่งวดนี้ลูก อืม แห่งว่าอั่นที่แรกก็ตอนมันตายใหม่ๆ อ่า
จ้ะ
มันอ่ามันก็มาบอกให้ไว้ว่าหั่นสอง เลขมีสองว่าติ
เลขมีสองเด้อซั่นจักก็แม่นไผเสียงไผ
เออ
นอนหนูนอนอยู่ยามมื้อเว้นเด้พออยู่เตียงอยู่ตะกี้
เออ เออ
ยามมื้อเอาเร็วลุกเสด็จขึ้นหาไผก็บ่มีสองหยังสองห้าซั่น
อืมอืม
บ่มีผู้มีคนบัดเอ้า
เออ
ฝันก็อยู่ว่าฝันยามเว้นคักแท้
เออ อืม หลังจากหันก็นำมาบอกฮอดบ้านเลยบัดนี้
จ้ะมาที่ละลงมาแล้วว่าอันฝันว่าผู้ใดเสียเขียวตัวนั้นละ
เออ
มาเห็นแต่ทางหลังว่าเอ้ากูบ่ข้าวจ้ะว่า
อืม
ไปหยังละสั่นถามหลาน
เออ
ที่ไปเอาเงินให้อีแม่ตัวแม่หนูสั่น
เออ
เงินตัวเงินอีหยังล่ะเงินเลขว่าสั่น
อืม
เลขตัวไหน คือมาบอกอีแม่แน่ว่าสั่น บอกอยู่นี่เด้เพิ่นว่า
เออ
เลขวันศุกร์ว่าสั่นเลข เลขหยังเท่า สองหกว่าสั่น
โอ้อืม
ว่าก็เลยมาชวนกันมาพากันซื้อไว้
เออแห่งว่า
เป็นเลขวันศุกร์อีกคนเนาะ
คัน เอ่อคันบ่ออกมื้อนี้แห่งว่าหั่นเป็นเลขใหญ่ทันทีเลยเนาะลูกเนาะ
จ้ะเพราะว่างวดนั้นมัน
อืม
มันบ่บอกกันคักวันนี้ได้อพ่อฝันงวดฝันเกี่ยวหน้าผู้ตายหั่นเรา
เออ เอออืม
จะให้หลายแล้วมาลำส่งเที่ยโอ้ยศูนย์ห้าศูนย์หกคัก
เออ
ไปออกทั้งหน้าไปออกเลขลาวซ้ำมาเด้น่ะ
เอออืม
ศูนย์ห้าบ่ได้กลับซ้ำ
เออเนาะออกคักๆเลยเออแต่ว่าออกทั้งลาวทั้งไทยบัดนี้
จ้ะ
อืม
ไปออกเลขไงแบบไปออกศูนย์ หกศูนย์ห้าหกคุณน่ะข้างอันนั้นน่ะ
เออเออห้าห้าศูนย์หก
ห้าศูนย์หกคุณน่ะไปออกทั้งหน้าแม่นเบิด
เออ ไปออกรางวัลที่หนึ่งเลยอ่ะ
โอ้ จ้ะ
อืม
แม่นบ่ได้ซ้ำซะวะ
เอออืม แต่ว่าบ่ได้เฮาก็บ่ได้เลขใหญ่อยู่เนาะ
จ้ะ มาได้หลอดได้อันเลขลาวก่อน
เออได้เลขลาวเราค่อยมาได้เลขใหญ่
จ้ะ
โอ้ เอางวดนี้แห่งว่าอ่าบักคำน้อยที่ตายมาบอก
จ้ะ
อืม บอกสองตัวเนาะลูกเนาะ
จ้ะบอกสองหกกันแล้วพ่อ
เออสองหก
มันเลขมีสองเด้อว่าซั่นมันว่าเลขนอนมื้อนอนยามมื้อเว้นพุ่น
โอ้ เออ
เลขมีสองเด้อว่าซั่นเอ้า
อืม
ก็ได้หลอดไปว่าสองหยังล่ะว่าบ่เห็นคนดอกสองหยังล่ะสองห้าซั่นมื้อนั้น
เออมือแรกบอกสองห้ามือสองมาบอกสองหก
จ้ะ จ้ะมื้อคืนนี่มานอนจังได๋ล่ะว่าอันฝันเห็นหลาน
อืม
อันลูกอีหลานแล้วว่า
เออ
ไปยังว่าคือของแม่นบักหลาสมแท้เสียนะว่า
เออ
ไปทางเท้าถามหลาน ถามหลานเนาะไปทางเท้าไปเอาเงินแม่ให้อีแม่เอาซั่น
เออ โอ
เงิน้จะไหนก็บอกอีแม่แน่บอกอยู่นี่เด้แม่หนูว่าซั่น
เออ
ตัวไหนสองหกว่าซั่น
อืม
วันศุกร์เนี่ยว่าซั่นอ้าว
โอ้ อืม
บอกคัก
เออ
ที่บ่อยู่บ่เว้ากันกับ ลูกกับหลานกับผัวอยู่นี่แหละพ่อ
เออ เอาแห่งว่าตัวนี้เฮาก็
ว่าสิพากันซื้อไว้ค่ามันออก
ซื้อๆไว้เนาะลูกเนาะ อืม
ค่ามันออกก่อนคืองวดก่อนหั่น
อืม
ศูนย์ห้าเนี่ยพ่อเรียกงวดมีศูนย์เด้อเนี่ยศูนย์ห้านะ
เออแม่นแม่นลูก ครับ เอฟ ซี ครับผมเป็นความฝันของน้องหน่อยนะครับเนาะงวดที่ผ่านมาครับ เอฟ ซี ครับผมเพิ่นก็บอกถืออ่าสองตัวแต่ว่าเขาก็ตัดไว้จังซี่แหละครับพอไว้ก็ตัดไว้ศูนย์ห้าหกจังซี่ละมันก็เข้าศูนย์ห้าอ่าเป็นเลขเล่าออกก่อนครับมาออกไทยคือห้าหกครับ เอฟ ซี ผมตัดไว้ศูนย์ห้าหกนะครับเนาะมันไปออกเลขเล่าก่อนบัตรมาออกเลขไทยห้าหกคือกันงวดนี้ฝันได้แล้วครับ เอฟ ซี ผมอ่าฝันครั้งแรก เขามาบอกว่าเลขงวดนี้มีสองเด้อว่าสั่นสองยังล่ะสองหาว่าสั่นเขาว่าอ่าเพราะเมื่อคืนว่านี่หมาดๆครับพี่ซี่ผมเพิ่นว่าฝันอีกอ่าเพิ่นว่าไปเอาเลขก้อนเอาไปเอาเงินเลขก้อนมาสั่นว่าอ่าเอาเงินเลขมาให้อีแม่ก้อนสั่นว่านะครับเนาะมันออกตัวไหนวะออกสองหกว่าสั่นครับพี่ซี่ผมอ่าเลขวันศุกร์นี่เด้อว่าสั่นครับ เอฟ ซี ครับเพิ่นก็วางสั่นเนาะทางก็ตามเพิ่นครับ เอฟ ซี ผมเอาอันสำหรับนี่เป็นแนวทางครับ เอฟ ซี ครับผม จากซีเมนบอแมนเขากับบ่ฮู้แต่ว่าน้องน้อยนี่ฝันแม่นครับพี่ครับอ่าฝันตองวดฝันคือกันฝันย่ำตัวเก่าครับพี่ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีไม่ให้เศรษฐีนะครับเด้อถ้าผู้ใดมีโชคมีหมานก็อย่าลืมขึ้นพ่อขึ้นฮอดน้องน้อยคนนี้ครับพี่ผมขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับผม